เครื่องปลูกอ้อยมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ ผมเองคิดอย่างนี้ ทุกคนก็คิดอย่างนี้ครับ แต่เจ้าของเครื่องเขาไม่คิดแบบนี้ครับ เขาบอกว่าคิมหันต์ เครื่องปลูกอ้อยของผมที่ใช้อยู่เนี่ย ไม่เหมือนกับที่คิมหันต์เคยเห็นแน่นอน ช่วยมาดูหน่อยว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับ วันนี้ผมก็เลยต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับ เครื่องปลูกอ้อยอะไรก็ไม่รู้ครับ ดูสิครับ เคยเห็นกันหรือเปล่าครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูหน่อยครับ ดูครับ ที่นั่งก็ไม่มีหน้าตาก็แปลกๆครับ เขาบอกว่าเครื่องปลูกอ้อยของเขานี่ปลูกได้เร็วมากครับ อัตราการเกิดดีมาก ก็น่าจะจริงมั้งครับ ดูสิครับ อ้อยเลี้ยงตัวสวยดีครับ ท่อนอ้อยนี่ขาดแล้วก็เรียงตัวได้สวยดี การจัดการของเครื่องมันทำได้ออกมาน่าจะเกิดดีครับ ดูสิครับ เออ ไอ้ก้อนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันไม่เหมือนที่เคยเห็นครับ ปกติที่เคยเห็นมันจะเหมือนถังขี้โลกกิ้งๆไปครับ แต่อันนี้มันเป็นแบบเหมือนพรวนดินไปในตัวได้ด้วยครับ เขาบอกว่าเครื่องของเขานี่ปลูกได้เร็วมากครับ โอ้โห มันก็น่าจะเร็วครับ มันขึ้นอ้อยได้เร็วครับ เพราะมันเตี้ยครับ แล้วก็ใส่อ้อยได้เยอะครับ ไม่ต้องใส่หลายรอบครับ เครื่องมันใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ดูล้อครับ ไม่เหมือนที่เคยเห็นครับ ที่เคยเห็นมันจะเป็นล้อเหล็กแล้วเป็นเอ่อเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวเป็นกงจักรครับ แต่นี่เป็นเหมือนล้อรถอีแต๊กครับ เออ ไม่เคยเห็นมาก่อนครับแบบนี้ แต่น่าจะดีครับ น่าจะดีครับ นี่ครับ มันน่าจะทำงานด้วยล้อแบบนี้แล้วออกมาดีครับ ดูสิครับ ใส่ปุ๋ยได้ดี เลี้ยงอ้อยได้สวย กลบดินได้ดี มันก็น่าจะเกิดดีครับ นี่ครับ เครื่องใหญ่มากครับ ใส่อ้อยได้เยอะครับ จนไม่มีที่ให้นั่งครับ เออ เพิ่งเคยเห็นครับ ปกติเคยเห็นเป็นแบบนั่งครับ ไอ้นี่ยืนเอาครับ เสียบจนมือเป็นหวัดครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่ระยะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรไปกลับถึงมาเติมอ้อยเอาครับ โอ้โห ไปไวมากครับ มาดูแปลงนี้กันเขาบอกว่าแปลงนี้นี่ต่อที่ห้า โอ้โห อ้อยมันก็เกิดสวยดีนะครับ เป็นดินทรายนะครับ แต่ได้อย่างนี้เลยเหรอ เออ นะครับ เขาบอกว่าเขาซื้อมาเนี่ย มันเหมือนจะแพง ทีแรกก็คิดว่ามันแพงแหละ แต่พอเอามาใช้จริงเขาบอกว่าไม่เสียดายตังค์ ถ้าอ้อยมันเกิดสวยแล้วเกิดอยู่ได้หลายตอเนี่ย คุ้มค่าครับ จัดมาสามตัวครับเขาบอกตอนนี้มีอยู่สามตัว อ้อยเขาก็หลายร้อยไร่ครับ ก็จำเป็นต้องได้ใช้หลายๆตัวครับ เออ ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ซื้อเพิ่มหลายตัวครับ นี่ เออ ไปไวของเขาจริงๆแหละครับ ใส่อ้อยได้เยอะไม่ต้องเติมอ้อยหลายเที่ยวครับ เออ ดีไว้แบบนี้